จุดเด่นของคุณบัญชาเนี่ย ก็คือเป็นคนที่ทำงานเนี่ย ไม่อยู่เฉยๆคือจะมี ความคิด ตลอด
ก็ขออยากให้เฮียกับคุณตุ๊พักผ่อนให้เยอะๆหน่อย เพราะว่า งานทุกอย่างอยู่ที่เฮียกับคุณตุ๊จะต้องเป็น หลักของบริษัทในเครือทั้ง6ค่ะ
เป็นคนที่ รัก เพื่อนฝูง รักลูกน้อง
ก็รักเฮียกับคุณตุ๊นะคะ พี่น้องก็จะทำให้ดีที่สุด
ป๊าป๊าเป็นฮีโร่ในดวงใจเบนครับ พอเวลาเบนแบบไม่สบายอะไรเงี้ยครับป๊าป๊าก็แบบเอามุกขำๆแล้วก็แบบทำให้เบนแบบสบายใจขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ป๊าป๊าเป็นเหมือน พระเจ้าครับ ที่ ช่วยสอนช่วยบอกแล้วก็ช่วยชี้นำทางครับ
คงจะพูดอะไรไม่ได้มากครับก็คือ มันจะว่าแบบภูมิใจมากก็ไม่ได้คือป๊าป๊าเขาทำมาดีมากแล้วครับก็ คือ ก็พูดไม่ถูกนะครับก็แต่ว่าปลาบปลื้มอะครับแล้วดีใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกป๊าป๊าครับ
ผมอยากให้ป๊าป๊ามาม้า มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อายุยืนนานอยู่กับลูกลูกลูกเฮต้าโฟกเบนไปนานๆนะครับ
ก็ตอนนั้นป๊าป๊าชวนไปดูหนังที่บ้านเนี่ยครับบนห้องแล้วเวลาป๊าป๊าชวนก็ผมก็ ทำ พวกข้าวให้เสร็จเรียบร้อยแล้วพอดูไปป๊าป๊าก็หลับ แล้วผมก็ดูคนเดียวครับ
ป๊าป๊าก็สอนตลอดเวลาครับก็อย่างไปที่ไหนคือ ผมทำแบบอะไรไม่ดีกิริยามารยาทไม่ดีเท่าไหร่ก็ป๊าป๊าก็จะสอนตลอดเวลาครับว่าอันนี้ไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ คือป๊าป๊าเขาก็สอนผมตลอดนะครับ
ป๊าป๊าทำงานเพื่อ ให้โฟกเรียนไปเรื่อยๆแล้วก็เพื่อภายภาคหน้าเดี๋ยวถ้าผม ทำงานได้ก็จะทดแทนบุญคุณป๊าป๊าครับ
รักป๊าป๊ามากครับก็อยากให้ป๊าดูแลสุขภาพบ้าง ครับ ช่วงนี้เห็นป๊าป๊าเขาก็ไม่ค่อยได้พักเลย ก็บินไปมาตลอดนะครับก็ไม่ค่อยได้พักครับก็ สงสารป๊าป๊าครับก็เคยถามป๊าว่าป๊าเหนื่อยไหมป๊าก็บอกว่า ไม่เหนื่อยก็ทำเพื่อพวกต้าครับก็ มันก็ดีใจที่ได้ฟังแต่คืออยากให้ป๊าป๊าเขาได้พักบ้างนะครับ ก็รักป๊าป๊ามากครับ
ผมรักป๊าป๊ามากที่สุดเลยครับ ในโลกเลยครับ
ผมรักป๊าครับ
ที่ผ่านมาเฮียเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี มีความรักภรรยาและรักลูก ไม่ใช่ว่าแค่รักลูกกับรักภรรยาเท่านั้นเฮียยังรักลูกน้องรักพี่รักคุณแม่รักพี่น้องทุกคนขอให้เฮียรักษาสุขภาพด้วย นะคะทุกวันนี้ตุ๊เป็นห่วง เฮียคือเสาหลัก ถ้าเฮียเป็นอะไรไป และลูกๆลูกน้องภรรยาทุกอย่าง อยากจะให้เฮีย ดูแลสุขภาพด้วย นะคะ